สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับ คลิปนี้ ผู้จัดการหัวใจเกษตรครับอยู่ที่โชว์รูมบริษัทคูโบต้าเจริญชัยจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมรถแทรกเตอร์ตู้แอร์นะครับว่าการที่รถแทรกเตอร์นะครับติดแอร์มาพร้อมกับโรงงานนั้นนะครับเกษตรกรที่ ซื้อนะครับรถแทรกเตอร์ติดตู้แอร์หรือกำลังอยากจะซื้อนะครับว่า มีข้อดีอย่างไรนะครับ ตู้แอร์ที่ติดมากับโรงงานนะครับดีมาตรฐานอย่างไรและก็ท่านที่ยังไม่เคยชมด้านในนะครับว่า ตู้แอร์ที่มาพร้อมกับรถนะครับด้านหลังผมเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เอส พี เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยครับ สำหรับรถแทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับก็อย่างที่แจ้งเอาไว้นะครับเป็นรถแทรกเตอร์ ขนาด ห้าสิบ แรงม้านะครับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ผมจะพามาดูนะครับ ตู้แอร์ของรถรุ่นนี้กันนะครับเดี๋ยวจะพาดูรอบๆก่อนว่า ตู้แอร์นะครับเขาติดตั้งมาเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือเป็นด้านหน้าของตัวรถนะครับเพื่อนๆครับ เป็นด้านหน้านี่ฮะกระจกด้านหน้าใสนะครับ ตู้แอร์นี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับจะมีการติดฟิล์มให้นะครับมูลค่า ห้าพัน บาท ฟิล์มก็จะติดนะครับขึ้นอยู่กับท่านเกษตรกรลูกค้านะครับ ประตูเปิดได้สองข้างนะครับ ประตูเปิดได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ครับ โครงสร้างนะครับโครงสร้างตู้แอร์เนี่ยฮะจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับเพื่อนๆครับ เป็นโครงสร้างเหล็ก นี่ครับ เหล็กทั้งชุดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับติด กระจกมองข้างนะฮะ นี่ครับ แข็งแรงครับดูแล้วแข็งแรงดีประตูก็จะมีโช้คอัพ โช้คอัพสำหรับเปิดปิด อันนี้จะเป็นนะครับมือจับด้านในยาวเลยนะครับเพื่อนๆมือจับด้านในยาวเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกเหมือนรถ เหมือนรถยนต์เราอะครับเพื่อนๆล็อกแล้วก็เปิดได้จะมี ยางนะครับรอบๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ มียางรอบๆเลยนะครับก็ กันแอร์ออกครับเพื่อนๆอันนี้คือด้านขวาของตัวรถนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระจกบานเล็กอีกบานหนึ่ง นะครับเป็นโครงสร้างเหล็ก นะครับเป็นโครงสร้างเหล็กเลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ นี่เป็นด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดกระจกได้เดี๋ยวผมจะเข้าไปเปิดด้านในนะฮะกระจกตรงนี้จะเปิดด้านในนะครับเพื่อนๆครับ กระจกด้านหลัง นี่ครับ โครงเหล็กเหมือนกันนะฮะ นี่โครงเหล็กหมดเลยนะครับขึ้นรูป มาจากโรงงานก็ ดูมาตรฐานนะฮะสมราคานะครับ นี่ฮะชื่อรุ่นนะครับ Air Cabin ครับเพื่อนๆมีด้านหลังจะให้ดูก่อนนะฮะเขาจะมีติดสปอตไลท์ไว้ให้เพิ่ม อีกสองชุดนะครับ อันนี้จะเป็นตัวชุดคอนเดนเซอร์นะฮะคอยร้อนนะครับเป่าลมร้อนนะครับเป่าลมร้อนออกมาตรงนี้นะครับ ก็จะไม่ไม่เกะกะนะครับก็ถือว่าเนี่ยฮะ แล้วก็จะทำให้มันหลบฝนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันอ่ะเดี๋ยวลืมนิดนึงด้านหน้านะฮะมี ที่ปัดน้ำฝนให้นะครับ มีที่ปัดน้ำฝนให้ แล้วก็มีสปอตไลท์ อีกสองตัวนะครับ งวดนี้ผมจะรีวิวเฉพาะตู้แอร์นะครับเพื่อนๆจะไม่ได้รีวิวไปตัวรถนะฮะ ก็คงจะมีหลายท่านแล้วรีวิวเรื่องรถไปแล้วเราไปชมด้านในกันครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ ที่เป็นกระจกเปิดนะครับบานกว้างเลยนะเพื่อนๆนี่ฮะ อันนี้เราดึงด้านในแล้วก็จะมีโชคอัพ นี่ครับ ทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันครับไปรีวิวข้างบนกันเลยว่า ข้างบนนะฮะนี่ จะสะดวกสบายแค่ไหนมีอะไรบ้างนะครับหลายท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ท่านที่เป็นแฟนนะครับรถแทรกเตอร์นะฮะคูโบต้านะ เขามีตัวแอร์มาให้นะครับเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อนๆอันนี้บังโคลนด้านในนะฮะเขาบุ นี่ครับ นุ่มนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวกดกดได้นุ่มนะฮะ ไม่ใช่พลาสติกแข็งนะครับ ไม่ใช่พลาสติกแข็ง นุ่มๆนี่ฮะ เดี๋ยวดูจากด้านนี้ไปเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะมีช่องสำหรับนี่ฮะเก็บของนะฮะ ช่องสำหรับเก็บของได้นะครับ แล้วก็วางขวดน้ำนะฮะ วางขวดน้ำวาง โทรศัพท์นะเพื่อนๆเพราะตรงนี้จะมี ยู เอส บี ให้ นี่ครับ จุดชาร์จ โทรศัพท์มีอยู่สองจุดนะฮะ ยู เอส บี นะครับก็สามารถเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็วาง กระบอกน้ำวางแก้วกาแฟ ตรงนี้ก็จะวางเป็นนะฮะ พวก คู่มือนะครับต่างๆได้หมดนะฮะ นี่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆดู อึ๊บ ครับ อึ๊บ นี่ฮะเพื่อนๆ เปิดออกมาแล้วก็จะเห็นเนี่ยโอ้โหกว้างเลยนะครับทัศนวิสัย มีโชคอัพสองตัว นี่ครับโชคอัพสองตัวแข็งแรงครับ นี่กระจกข้างหลังนะฮะ มาแล้วเรามาดูฝั่งขวากันทีนี้ ฝั่งนี้เนี่ยฮะ บังโคลนด้านในเนี่ยฮะก็จะบุ เป็น ไฟเบอร์หรือพลาสติกอย่างนิ่มเนาะ นะครับ ประตูด้านนี้นี่ครับเปิดด้านในนะเพื่อนอลองเปิดออก อึ๊บ นี่ครับ เปิดกลางออกได้กว้างเลยครับกลางกลางออกได้อย่างกว้างเลย แล้วทีนี้มาดูด้านบนกันมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้คืออะไรนะครับ ตรงนี้เป็นตัวกรองอากาศด้านในรถนะครับเผื่อมีฝุ่น เล็ดลอดเข้ามานะครับตรงนี้จะเป็นกรองฝุ่นนะครับด้านใน ห้องโดยสารหรือห้อง ตู้แอร์นะครับ นะครับสามารถกรองตรงนี้นะครับเอาฝุ่นออกนะครับเผื่อมีฝุ่นเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นนะฮะขึ้นรูปด้วย ไฟเบอร์นะฮะอย่างแข็งนะครับอันนี้สวยนะครับเพื่อนๆสวยนะครับ ช่องแอร์นะฮะ มีทั้งหมด สี่ช่องนะครับปรับระดับได้นะครับสามร้อยหกสิบหมุนได้ นี่ครับ สามร้อยหกสิบเลยนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่ฮะ โอ้เย็นฉ่ำเลยครับ แอร์ผมบอกเพื่อนๆนิดนึงว่าแอร์นะครับรถ แทรกเตอร์ แอล ห้าสิบ หรือจะเป็น แอล ห้าสิบสอง นะครับ ขนาดของแอร์คือ สองหมื่น บี ที ยู นะครับ ทำนะครับ ความเย็นได้ต่ำที่สุดตามที่วัดไว้ก็คือเจ็ดองศานะครับเพื่อนๆเจ็ดองศานี่คือหนาวนะครับ เหมือนเราขึ้นดอยเลยนะครับปกติเราก็ใช้ยี่สิบห้าองศา อันนี้ก็ตัวปรับแอร์นะฮะ ปรับน้ำยาแอร์แล้วก็พัดลมนะฮะ พัดลมก็มีหนึ่ง สอง สามแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่ปัดน้ำฝนครับเพื่อนๆนะฮะที่ผมแจ้งตั้งแต่ทีแรกนะครับ เปิดปิดที่ปัดน้ำฝนแล้วก็สามารถที่จะ เปิดไฟ นะครับ เปิดไฟนะครับเป็นไฟสปอตไลท์สองดวงนะฮะ นี่ได้นะครับ แล้วก็มีไฟหัวเก๋งอีกตัวหนึ่งนี่ครับไฟหัวเก๋งก็เปิดได้ที่สำคัญนะฮะมี เครื่องเสียงให้ด้วยนะครับ เจ วี ซี เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูที่ว่าเครื่องเสียงสามารถเปิดได้เลยไหม นี่ครับ พอเราเปิดเครื่องเสียงปุ๊บเนี่ยไฟก็จะขึ้นแล้ว เป็นเครื่องเสียงนะฮะบลูทูธนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็มีนี่ครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ยู เอส บี ให้ด้วยนะฮะ เปิดได้เลยไหม
มีการลุกล้ำน่านน้ำนะคะบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ทำอะไร
อ่า อันนี้คือ
ล่วงหน้าต้องมีการวางแผนให้ข้อสังเกตตรงนี้นะคะ
เสียงนะเสียงจากเครื่องเสียงข้างใน
แล้วก็มีข้อสังเกตเปรียบเทียบสัญญาไทย
เนี่ยผมไล่ คลื่นวิทยุก่อนมันอยู่ในโชว์รูมนะเพื่อนๆนะครับพออยู่ในโชว์รูมก็อาจจะไม่มีคลื่น ถ้าบลูทูธแสดงว่ามันบลูทูธเชื่อมกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ โทรศัพท์นะครับไร้สายได้นะครับเพื่อนๆครับถ้ามี ยู เอส บี ก็เอาเพลงมาฟังในนี้ได้สบายมากนะครับ นี่ครับ ไหนดูซิมีอะไรอีกนี่ฮะลำโพงด้านหลังนะครับเพื่อนๆลำโพงด้านหลังมีลำโพงสองตัว นี่ครับ ลำโพงสองตัว เวลาเรานั่งเนี่ยลำโพงมันจะอยู่ด้านหลังเรา นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้เพื่อนๆดูนิดนึง นี่ครับ แต่พวกลำโพงอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เรานั่งแบบนี้ นะฮะผมนั่งขับรถอยู่งี้ นะครับนี่ก็ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับตู้แอร์รถแทรกเตอร์คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด L ห้าสองสองแปดนะฮะทั้งรุ่นเดิมแล้วก็รุ่นใหม่ มีขนาดตู้แอร์ที่เท่ากันก็คือ สองหมื่น บี ที ยู นะครับทำความเย็นต่ำที่สุดก็คือ เจ็ด องศานะครับเพื่อนๆครับไม่ต้องห่วงเรื่อง อความเย็นนะฮะเขาเก็บได้ดีนะครับซีลพวกนี้ดีมากเลยนะครับ นี่ฮะ ขอบแข็งแรงดีครับดูแล้วแข็งแรงดี นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูชัดๆกว้างๆมุมกว้างๆนิดนึงนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เปิดด้านหลังนะครับก็เป็นลักษณะ เหมือนสามประตูนะครับ อยากจะไปตกแต่งเพิ่มนะฮะด้านในนะครับแสงสีเสียงก็สามารถใส่เพิ่มก็ได้แต่นี่มาจากโรงงานนะครับ เป็นแอร์ที่ติดมาจากโรงงาน นี่ครับ ครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ ติดตู้แอร์นะครับ มีความสวยงามมีความหรูหราขนาดไหนนะครับวันนี้ ผู้จัดการหัวใจเกษตรนะครับอยู่ที่โชว์รูมนะครับของบริษัทคูโบต้าเจริญชัย สาขาเลี่ยงเมืองนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีไม่ว่าจะอยู่อำเภอไหนนะครับหรือจังหวัดข้างเคียงนะครับอำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์นะฮะ นครราชสีมานะครับ สนใจรถแทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้ที่ โชว์รูมนะครับบริษัทคูโบต้าเจริญชัยได้นะครับทุกๆสาขานะครับที่อุบลราชธานีมีทั้งหมด สิบเอ็ด สาขาสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปรีวิวนะครับรถแทรกเตอร์ตู้แอร์ของผู้จัดการหัวใจเกษตรนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผู้จัดการหัวใจเกษตรสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ